ปัจจุบันนี้นะคะผู้ปกครองก็ให้ความสนใจและตื่นตัวในเรื่องของหนุ่มสาวก่อนวัยมากเลยนะคะซึ่งปัญหานี้ส่งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของน้องๆค่ะทำให้เขาเกิดอารมณ์แปรปรวนเกิดความเครียดและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือในเรื่องของความสูงถ้าปล่อยให้เขาเป็นสาวก่อนวัยไปนานๆเขาก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเตี้ยได้ค่ะ ต้องขออธิบายกลไกปกติของการเป็นหนุ่มสาวก่อนนะคะสมองของเราจะมีการหลั่งฮอร์โมนค่ะมากระตุ้นรังไข่แล้วก็อัณฑะของเราให้สร้างฮอร์โมนเพศนั้นๆออกมาในน้องผู้หญิงนะคะก็จะเริ่มเป็นสาวในช่วงอายุ 8-13 ปีค่ะก็จะเริ่มจากการมีเต้านมขึ้นมาเล็กๆบางคนอาจจะมีอาการเจ็บๆคันๆได้ในช่วงนี้นะคะน้องผู้หญิงก็จะมีการสูงเร็วขึ้นมาค่ะผู้ปกครองจะสังเกตเห็นว่าจะต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าบ่อยๆกระโปรงสั้นขึ้นบ่อยๆหลังจากนั้นนะคะเมื่อหน้าอกขยายใหญ่ขึ้นขนาดใกล้เคียงกับผู้ใหญ่ก็จะเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกค่ะก็จะเป็นสัญญาณว่าน้องใกล้จะสูงเต็มที่แล้วในน้องผู้ชายจะเริ่มเข้าเป็นวัยรุ่นตอนที่อายุ 9-14 ปีนะคะสัญญาณแรกก็คือขนาดของอัณฑะที่ขยายใหญ่ขึ้นค่ะหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆก็จะเริ่มมีสิวมีหนวดนะคะมีกล้ามเนื้อพอโตได้ในระยะหนึ่งไปถึงวัยรุ่นตอนกลางนะคะเขาก็จะเริ่มมีความสูงที่สูงขึ้นเร็วหรือ growth spurt ค่ะพอถึงตอนปลายเขาก็จะเริ่มมีเสียงแตกเป็นสัญญาณว่าความสูงก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วค่ะ ในน้องผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักไม่มีสาเหตุชัดเจนนะคะส่วนน้อยมากๆเลยก็จะเกิดจากความผิดปกติในสมองค่ะเช่นเนื้องอกในสมองสมองอักเสบเลือดออกในสมองมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางส่วนก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติของรังไข่เช่นถุงน้ำรังไข่หรือก้อนเนื้อที่รังไข่ส่วนของเด็กชายนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากการมีรอยโรคในสมองเช่นเนื้องอกต่างๆหรือว่าเป็นโรคของต่อมหมวกไตเองหรือโรคของอัณฑะที่ผิดปกติค่ะดังนั้นถ้าน้องที่เป็นผู้ชายถูกวินิจฉัยว่าเป็นหนุ่มก่อนวัยก็จะต้องหาสาเหตุเหล่านี้ร่วมด้วยเสมอค่ะนอกจากนี้นะคะเป็นหนุ่มสาวเนี่ยก็อาจได้รับฮอร์โมนที่ปนเปื้อนมาในสิ่งแวดล้อมเช่น ครีมฮอร์โมนต่างๆที่มาสัมผัสลูกค่ะ แพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ส่งตรวจเพิ่มเติมก็อย่างเช่นดูเอ็กซเรย์อายุกระดูกที่มือและก็ข้อศอกค่ะเพื่อประเมินว่ากระดูกของน้องเนี่ยล้ำหน้ากว่าอายุจริงไปมากน้อยแค่ไหนและจะมีปัญหาเรื่องตัวเตี้ยในอนาคตหรือเปล่าสำหรับน้องบางคนที่จะต้องหาสาเหตุเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะพิจารณาทำ MRI brain นะคะเพื่อหาสาเหตุรอยโรคในสมองร่วมด้วยค่ะ น้องที่เข้าเกณฑ์การรักษาก็จะมียาฉีดทุก 1 เดือน 3 เดือนหรือ 6 เดือนนะคะ เพื่อชะลอความเป็นหนุ่มสาว แล้วก็ชะลอให้อายุกระดูกเนี่ยค่อยๆโตไปนะคะ ไม่ปิดเร็วสำหรับใครนะคะที่เหมาะกับยาฉีดชนิดไหนทุก 1 เดือน 3 เดือนหรือ 6 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนการรักษาร่วมกันค่ะ ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนนะคะว่าการทานไก่มากๆเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเป็นหนุ่มสาวก่อนวัยหรือเปล่า ก็ขอแนะนำว่าให้ทานไก่แต่พอดีนะคะ แล้วก็ทานอาหารหลากหลายสลับไปกับอาหารชนิดอื่นๆด้วย ยึดหลัก Balance Diet ดีที่สุดค่ะ ดังนั้นผู้ปกครองควรที่จะต้องช่วยดูแลน้องให้น้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ค่ะ ไม่อ้วน กินอาหารแต่พอดีแล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอค่ะ